มองโลกแบบไหนก็ได้ผลแบบนั้นแหละครับ ชอบมองโลกในแง่ร้าย ต่อให้อยู่ท่ามกลางโอกาสที่ดี ก็เห็นแต่อุปสรรค มองโลกในแง่ดี ต่อให้อยู่ท่ามกลางวิกฤต ก็จะเห็นแต่โอกาสครับ อยากเปลี่ยนชีวิต ให้เริ่มเปลี่ยนมุมคิด เปลี่ยนมุมมองของเราก่อน